เกลือและเป็นสมาชิกของ การท่องเที่ยวหมู่บ้านสปันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเท่าเท่าที่ท่านได้คุยมาคุยเข้าใจนะคะว่า ว่าบริบทของของบ่อเกลือการท่องเที่ยวเป็นยังไง แต่ว่าในส่วนของของที่เรื่อง ไฟฟ้าตะกี้ค่ะ คือคือมันมีอยู่นิดเดียวนะพี่เนาะถ้าพูดถึงไอ้คนที่ขอไฟฟ้าไม่ใช่ผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจแต่เป็นชาวบ้าน คุยเข้าใจนะคะ คือตอนนี้คือคือคนที่ออกหน้าให้กับผู้ประกอบการที่เป็นรายใหญ่หรือหรือเราเรียกกันว่านายทุน ส่วนมากจะเป็นชาวบ้านทั้งหมด อ่าเนี่ยนะคะนี่คือประเด็นนี่คือประเด็นว่า เจ้าของเขาจริงๆเขาไม่ได้ไปขอหรอกค่ะ ที่จริงอ่ะชาวบ้านไปขอ ไม่เข้าใจว่าทุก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 หน่วยงานให้อยู่แล้วแหละเพราะเป็นชาวบ้านที่นี่ บางคนก็แอบอ้างว่าทำสวนบ้างนะพี่เนาะทำสวนทำอะไรเอาไฟเข้าบ้านอะไรอย่างนี้บ้าง แล้วสุดท้ายท้ายสุดประชุมกันมาหลายรอบแล้วค่ะเงียบกริบทุกที่เงียบกริบ ทั้งสี่ที่เอ่ยอะไรเอ่ยก็ยังมีการเอ่อเขาเรียกว่ารับแขกอยู่ จน อย่างเพื่อขอยกตัวอย่างเรื่องสปันดาวเนี่ยก่อนที่จะมาถึงเรื่องหมูกระทะเนี่ย รถตกเขาบ้างรถอะไรบ้างไม่เห็นมีหน่วยงานอะไรเข้าไปกำกับดูแลอย่างแท้จริงเลย เนี่ยจนมาเกิดซ้ำสองซ้ำสามเนี่ยค่ะ ที่จริงอ่ะพวกหนูอยากพวกหนูในในนามของของผู้ประกอบการที่เป็นชาวบ้านเอง ไม่ว่าจะเป็นเขตในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงหรือหรือก่อนป่าสองสี่แปดสี่ทุกที่เดี๋ยวนี้นะคะถ้าเท่าที่สปันเนี่ยยก ยกตัวอย่างสปันเนี่ยใบอนุญาตเนี่ย มียี่สิบแปดที่นะคะ จากเกือบแปดสิบที่นะคะ ยี่สิบแปดที่แต่ยี่สิบแปดที่เนี่ย ยังไม่มีขอใบอนุญาตอหนึ่งนะคะในการก่อสร้างมีน้อยมาก ซึ่งมันเล็ดลอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ปกติแล้ว การขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยหรือว่าการจะขอดำเนินการขอที่ไม่เป็นโรงแรมหรือเป็นโรงแรมเนี่ยมันต้องมีใบอหนึ่งก่อนไม่ใช่เหรอคะแล้วมันหายไปไหนอ่ะ สมาชิกทุกท่านไม่มีใบอหนึ่งเลยวันก่อนไปประชุมที่องค์การบริหารส่วนตำบลของดงพญา ถามใบอหนึ่งไม่มีเลยค่ะเจ้าหน้าที่บอกไม่เคยไปดูแลเลยเจ้าหน้าที่ก็เหมือนกันนะคะเจ้าหน้าที่ก็อยู่ตรงนั้นนายกก็อยู่ตรงนั้นกำนันก็อยู่ตรงนั้นทำไมยังไม่เห็นล่ะคะการก่อสร้างเขาเป็นอะไรยังไงคุณไม่เห็นเหรอคะ ไม่มีใครเห็นเลยอะค่ะ ที่พักขึ้นชื่อว่าเป็นโฮมสเตย์แต่มียี่สิบหลัง ติดลำน้ำด้วย กรมเจ้าท่าอยู่ไหนคะ กรมเจ้าท่ามาก็แค่นั้นนะคะมากี่ปีแล้วคะสามสี่ปี ของหนูบอกได้เลยค่ะหนูเปิดตั้งแต่ปีห้าเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดของของหมู่บ้านสปันสปันเพิ่งมาดังตั้งแต่ปีหกสามหกสี่นี่เอง แค่สองสามปีเองค่ะเละตุ้มเป๊ะหมดเลย เราไม่ได้โทษนะคะเราไม่ได้โทษว่านายทุนมาได้ไงอะไรยังไง ชาวบ้านขายอะไรยังไงคือมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วค่ะ เงินมากองเป็นสองสามล้านน่ะชาวบ้านที่ไหนจะไม่เอาบ้างคะ แต่ตอนนี้เรามาพูดถึงว่า ก่อนหน้านี้เป็นอะไรยังไงมันสายไปแล้วค่ะ อยากแก้ปัญหาณจุดนี้อยากแก้ปัญหามากแต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่ที่สปันนะคะ มันล้ำลงมาจนถึงบ่อเกลือ ภูฟ้าก็มี ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ นะคะเนาะ เนี่ยค่ะคือคือปัญหา ปัญหาที่ทางชมรมได้ ได้คุยกันมาอย่างอย่างยาวนานมากแต่แต่ คุยกันทีไรล่มทุกทีขนาดจังหวัดเองหนูบอกได้เลยค่ะจังหวัดเข้าที่สปันเป็นเป็นสี่ห้ารอบเดี๋ยวป่าไม้ก็บอกว่าพื้นที่สปกอะไรยังไงไม่รู้จะใครจับตัวเจ้าภาพไม่ได้สักคนสุดท้ายก็จบแค่นั้นนะคะปีหน้ามาใหม่ก็เปิดใหม่ จะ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 เรื่องปัญหาเกิดอีกทีก็เดี๋ยวก็มีดราม่า แค่นั้นแหละค่ะนอกนั้นก็เงียบกริบหมดเลย นะคะขอฝากไว้อีกเรื่องค่ะกับสปันพื้นที่การจราจรค่ะ จรา
เอาแล้วเขาแล้วแล้วเอ่อ เอ่อคนที่เราโอนเงินให้เนี่ยเขามามาที่นี่บ้างไหมในในหนึ่งเดือนมาไหม มาวันไหนบ้างเสาร์อาทิตย์สองอาทิตย์ครั้งเสาร์อาทิตย์ครั้งไหม เอาจริงๆอะผมไม่ผมเราไม่สามารถสืบ ข้อเท็จจริงได้หรอกว่า จะเป็นดาราหรือใครมาพักอะเขารู้หรือเปล่า
อ่าสิบเก้านี่เนาะ สุพรรณเนาะ
มันบรรทุกกันนะนี่เสาเอส
สิบเอ็ดเนาะ
บังคับใช้มาตรายี่สิบห้าเสร็จไอ้ทุกคนที่ประกาศที่ตรวจยึดแล้วได้ถ่ายรูปไว้ไหมปีหกสาม ต้องต่อสู้ประเด็นนี้หลักฐานที่เราทำที่ว่าเขาไม่ปฏิบัติตามอะไรนะตอนที่เราตรวจยึดแต่ให้ไปแล้วถ่ายไว้ป่ะ
ให้ส่วนอะไรครับอันนี้ก็คือ ให้ให้ออกจากพื้นที่ เราวันก่อนผมก็มาควบคุมมา
ครับในส่วนความคืบหน้าของคดีไล่กำแพงดาวเป็นอย่างไรบ้างครับ
ไร่กำแพงดาวนะครับ ทางท่านพลตำรวจโทปิยะ ตะวิชัยท่านได้สั่งการให้ทางพนักงานสอบสวนสภ.บ่อเกลือดำเนินการ สืบสวนสอบสวนนะครับ ให้ได้รายละเอียดว่ากลุ่มบุคคลที่มาดำเนินการกระทำความผิดกฎหมายเป็นใครนะครับ ให้สอบเส้นทางการเงินนะครับ แล้วก็เพจการโอนเงิน แล้วก็ได้มีการสอบสวนปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น ใบเฟิร์นหรือผู้ที่มาพักนะครับ จากการสอบสวนของพนักงานสอบสวนของสภ.บ่อเกลือ น้องใบเฟิร์นก็มาเที่ยวตามปกติ ตรวจสอบแล้วไม่มีความผิดนะครับ ก็ กรณีผู้ที่กระทำความผิดนะครับ ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะได้ดำเนินการขยายผล จับกุมผู้ที่ที่ที่กระทำความผิดหรือร่วมกระทำความผิดกรณีบุกรุกต่อไปครับ
คดีฉ้อโกงนะครับที่มีการแจ้งความไว้
กรณีคดีฉ้อโกงนะครับ ซึ่งทางกลุ่มผู้ที่ ดำเนินการสร้างรีสอร์ทนะครับ แล้วก็ชักชวนคนที่มาลง ลงทุน แล้วก็ถูกหลอกเอาเงินมาลงทางผู้เสียหาย ก็ได้มาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนไว้เรียบร้อย พนักงานสอบสวนก็รวบรวมพยานหลักฐานและออกหมายเรียก กลุ่มบุคคลเดียวกันนะครับ ที่ถูกจับกุมนะครับ เพื่อ แจ้งข้อกล่าวหา หรือเพื่อมาสอบสวนปากคำดำเนินคดีต่อไปครับ ซึ่ง พนักงานสอบสวนได้ดำเนินการ รับเรื่องไว้เรียบร้อยครับ
แล้วก็ชักชวนให้ไปทำ ครับแล้วก็ ชักชวนอยู่นานนะครับ ก็สุดท้ายก็ เหมือนก็ได้ขึ้นมาดูครับแล้วเขาก็บอกว่าเออที่ตรงนี้สามารถแบบทำได้ ถูกต้องตามกฎหมายเอ่อเขาไปซื้อมาแล้วอะไรประมาณนี้ครับเขาบอกว่าเขาซื้อมาแล้ว เขาซื้อมา แล้วจากชาวบ้านแล้วก็สามารถทำได้ เราก็เข้าใจว่าอ้าวถ้าเกิดซื้อขายได้ก็ต้อง ก็ก็ก็น่าจะทำได้เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าเขายังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้โอนอะไรเลยครับ พอหลังจากนั้นเราก็เลย รู้แล้วว่าเราแบบน่าจะถูกโกงแล้ว เอ่อเริ่มจากเราทราบก่อนว่าเอ๊ะที่นี้ ไม่ไม่สามารถจะทำทำได้ครับ แล้วเราก็ แล้วเราก็มาทราบอีกว่าจริงๆแล้ว เขายังไม่ได้ซื้อที่มาเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมัน มันไม่ถูกต้องแล้ว แล้วเราก็เลยขอดูก่อนหน้านี้เราไม่เคยขอดูพวก บัญชีอะไรเลยอะไรประมาณนี้ครับเพราะด้วยความที่ เรา ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยพอมีเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็เลยขอดูบัญชี หุ้นส่วนปรากฏว่าเงินในบัญชีก็คือ ไม่ ไม่ตรงไปตรงมาครับหมายถึงว่ามีเงินหายไปมีเงินเข้ามามีเงินเข้าเข้าออกออกแล้วเงินที่เข้ามาก็ไม่ครบ ครับแล้วบัญชีก็เหมือนแบบมีครึ่งเดียวไม่เห็น เงินของหุ้นส่วนทุกคนที่ที่เข้ามาครับ
เนี่ยเขาให้ทำแค่ตรงนี้ก็ดีแล้วนะ ไม่งั้นก็นึกจะทำอะไรก็ทำกันเดี๋ยวพอทำตรงนี้เสร็จก็ไปรื้อตรงนู้นอีก
ด้วยศาลมีเหตุสมควรให้ค้นบ้านเลขที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า หมู่หนึ่ง ตำบลดงพญา อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่านนะครับ เพื่อพบและ ยึดสิ่งของนะ
ขอขอดูหมดพนักงานขอดูหมดเลย
อุ้ยขอโทษนะ กรุณาหายใจดังๆหน่อย จริงๆคนยืนตรงนี้ก็เห็นจริงๆนะ ที่คนนั้นมันส่องไป
ฝ่ายปกครองอะไรต่างๆนะตรวจสอบพบว่ายังมีการดำเนินธุรกิจอยู่ ทั้งที่พื้นที่ ทั้งที่บริเวณพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเราได้มีการประกาศ
ตามนั้น ทำตามหลัก
ก็คือ
อืม